พระเอกนะครับได้ทำการปลอมตัว และก็ได้นำอึนะครับยัดปากตัวโกงไปหนึ่งทีนะครับผมและพวกตัวโกงมันเนี่ยนะครับก็กลับคิดว่าพระเอกนั้นก็คือผู้วิเศษนั่นเองที่สามารถเปลี่ยนพวกของสกปรกให้เป็นยาได้และพระเอกของเรานั้นก็ได้กลับมานั่งดื่มอยู่อย่างสบายใจนะครับและแจสมินนางก็ได้โผล่มาซึ่งพระเอกก็ได้บอกไปว่านี่อาจารย์เตียงที่ข้าซื้อให้มันหลับสบายไหมล่ะและนางนะครับก็ได้ถามกับพระเอกว่าเจ้าไปเรียนรู้พวกวิชายามาจากใครงั้นหรือและพระเอกนะครับจึงตอบว่าคนที่สอนข้านั่นก็คืออาจารย์ของข้าผู้นี้เองและฉากต่อมาพวกตัวโกงเนี่ยนะครับมันก็ได้ทำการเชิญให้พระเอกมาที่นี่อีกเพื่อทำการรักษาให้กับเซียวหลัวเฉิงซึ่งเขาเนี่ยนะครับเมื่อเห็นพระเอกก็ถึงกับบอกเลยว่านี่แกอีกแล้วเลยและในครั้งนี้เนี่ยแกเอาอึมาอีกหรือเปล่าซึ่งพระเอกเขาก็ได้บอกไปนะครับว่าไม่หรอกไม่หรอกและพระเอกนะครับก็ได้ทำการยืดแขนของตัวโกงไปหนึ่งทีซึ่งแจสมินนั้นก็ได้บอกกับพระเอกว่าเจ้าเนี่ยมีทักษะเรื่องยาที่ดีจริงๆเลยนะแถมยังเป็นคนที่ใจดีมากด้วยซึ่งจากนั้นพวกอาจารย์ตัวโกงพวกเขานะครับก็ได้บอกว่านี่ท่านหมอการทำแบบนี้มันนั้นก็จะช่วยให้เสี่ยวหลัวเฉิงมันหายได้จริงหรือซึ่งพระเอกก็บอกว่าพวกเจ้าก็รอดูไปสิซึ่งพระเอกนะครับก็ได้ทำการรักษาให้กับตัวโกงไปเพราะว่าพระเอกนั้นก็ได้มีแผนการลับอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมและต่อมาหลังจากที่พระเอกนั้นได้ทำการรักษาเสร็จพวกตัวโกงนะครับจึงได้ถามไปอีกว่านี่ท่านหมอวิเศษท่านกำลังจะไปไหนงั้นหรือเพราะท่านบอกว่าจะเริ่มรักษานับจากวันนี้เป็นต้นไปไม่ใช่หรือซึ่งพระเอกเขาก็ได้บอกนะครับว่าข้าก็บอกไปแล้วไงว่าห้ามให้อาหารกับหลัวเฉิงนะเพราะข้านั้นก็เป็นคนเดียวที่สามารถจะให้อาหารเขาได้ซึ่งพวกตัวโกงนั้นก็กำลังที่จะทำการโกหกไปนะครับว่าพวกเขายังไม่ได้ทำการให้อาหารกับหลัวเฉิงเลยและพระเอกเขาก็ได้บอกไปอีกว่าอย่ามาโกหกหน้าข้าเห็นนะว่าที่ปากของหลัวเฉิงมันก็มีคราบน้ำมันแต่ติดอยู่ที่ปากซึ่งมันนั้นก็น่าที่จะเป็นพวกซุปใช่ไหมล่ะและน่าจะเป็นซุปไก่ด้วยและถ้าหากพวกเจ้าไม่เชื่อฟังกันเนี่ยข้าก็จะไม่ทำการรักษาเจ้าเด็กนี่อีกแล้วซึ่งพวกตัวโกงนะครับผมจึงได้รีบเข้ามาทำการขอโทษพระเอกพร้อมกับได้บอกไปอีกว่าพวกเขาจะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้พระเอกนั้นได้มารักษาต่อซึ่งพระเอกเขาจึงได้ทำการโกหกไปนะครับว่าจริงๆแล้วต่อให้พวกเจ้าได้ยกขบวนแห่กันมาเพื่อขอร้องข้าผู้นี้แต่ถ้าว่าข้าน่ะก็จะไม่ทำการรักษา ให้กับเจ้าหลัวเฉิงหรอกแต่ทว่าข้านั้นก็เคยมีหลานและก็เคยได้สูญเสียหลานไปแล้วคนหนึ่งด้วยและหลานของเจ้าก็ทำให้ข้านั้นก็ดันไปนึกถึงหลานของตัวเองเข้าและข้าผู้นี้ก็เลยจะยอมรักษาให้กับหลัวเฉิงก็ได้และพระเอกก็ได้ทำการหลอกให้ตัวโกงนะครับเรียกพระเอกว่าปู่และพระเอกนั้นก็ได้แกล้งร้องไห้พร้อมกับบอกไปว่าหลานรักปู่เนี่ยคิดถึงหลานจริงๆเลยนะและจากนั้นพระเอกก็ได้ใช้พลังเพื่อรักษาตัวโกงพร้อมกับได้ทำการหักกระดูกของมันไปด้วยซึ่งพระเอกก็ได้แกล้งตัวโกงไปเล่นๆนะครับแต่ทว่าเขาก็ได้รักษาจริงทำให้หลัวเฉิงนั้นก็ได้หายดีจากอาการบาดเจ็บและแจสมินนางก็ได้บอกว่าข้าทนดูไม่ได้แล้วเพราะว่าเจ้าเนี่ยก็เป็นคนที่แสดงเก่งจริงๆและจากนั้นนะครับหลังจากที่พระเอกได้ทำการอัดตัวโกงจนหนำใจแล้วและพระเอกของเรานะครับจึงได้ทำการออกอุบายกับพวกตัวโกงไปว่าการรักษานะมันนั้นก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์หรอกนะและสำนักแห่งนี้มันก็ได้เปิดมาเป็นพันปีแล้วอีกด้วยถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าที่นี่มันก็จะต้องมีหอเก็บสมุนไพรอยู่ด้วยใช่ไหมล่ะซึ่งอาจารย์ตัวโกงจึงได้รีบบอกไปว่าใช่แล้วท่านหมอและได้โปรดรีบตามพวกเรามาทางนี้ด้วยเถิดซึ่งพระเอกนะครับก็ได้เข้ามายังหอเก็บสมุนไพรที่หายากเป็นอย่างมากและมีน้อยคนมากๆนะครับผมที่จะได้เข้ามายังที่แห่งนี้และอาจารย์ตัวโกงเขาจึงได้บอกไปอีกว่าที่นี่ก็คือที่เก็บสมุนไพรหายากที่พวกเราได้รับมาจากพวกราชวงศ์เสี่ยวและมันนั้นก็เปรียบเสมือนกับสมบัติวิเศษประจำสำนักเราและมันก็มีสมุนไพรที่ยอดเยี่ยมที่สุดจากทั่วทุกสารทิศได้เก็บเอาไว้ที่แห่งนี้ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้ยิ้มหวานไปหนึ่งทีพร้อมกับบอกไปนะครับว่าข้าขอสมุนไพรละอองตะวันเลือดที่อยู่ตรงนั้นด้วยซึ่งผู้อาวุโสตัวโกงเนี่ยนะครับเขาก็ได้คิดในใจว่าที่หอยาแห่งนี้มันก็มีกลิ่นยาที่ผสมปนเปกันแต่หมอยาคนนี้นั้นกลับสามารถแยกกลิ่นของมันออกได้งั้นหรือและเขานั้นก็ช่างเป็นผู้วิเศษที่ฟ้าส่งมาจริงๆเลยและพระเอกนะครับเขาก็ได้บอกต่ออีกว่าและข้าก็จะขอเอาโสมหิมะไปจากที่นี่ด้วยนะและมันก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นเพราะพระเอกนะครับนั้นก็ได้มาเจอกับดาบวิเศษเล่มหนึ่งซึ่งตัวโกงก็ได้บอกว่าท่านตาดีมากเลยนะเพราะว่านี่ก็คือดาบเพลิงอัมพันธ์ยังไงล่ะและว่ากันว่ามันนั้นก็ถูกหลอมขึ้นมาจากชิ้นส่วนของเสือขาวในตำนานและก็เป็นอาวุธที่พิเศษเป็นอย่างมากแถมก็มีราคาที่แพงสุดๆเลยด้วยและนอกจากนั้นพวกเราก็ยังมีปืนยาพิษเพลิงแล้วก็ระเบิดประกายสายฟ้าอีกด้วยนะและตัวโกงนะครับก็ได้ทำการอธิบายวิธีการใช้พวกมันและพระเอกเขาจึงได้บอกไปว่าวิธีการใช้มันเนี่ยก็คือการจ่อหน้าคนแล้วก็เหนี่ยวไก แบบนี้ใช่หรือเปล่าซึ่งตัวโกงก็บอกว่ามันก็ใช่อยู่หรอกแต่ท่านช่วยเล็งมันไปทางอื่นจะได้หรือไม่และฉากต่อมาพระเอกนะครับก็ทำการรักษาจนเสี่ยวหลัวเฉิงนั้นก็เกือบหายดีซึ่งพระเอกเขานะครับก็ได้บอกเพิ่มเติมไปอีกว่ายาชนิดต่อไปที่ข้านั้นก็ต้องการเป็นอย่างมากซึ่งมันนั้นก็คือยามังกรยังไงล่ะซึ่งเมื่อทุกคนได้ฟังดังนั้นนะครับพวกเขาก็ต่างพากันอึ้งพร้อมกับบอกไปอีกว่ายามังกรนะมันก็หายากเป็นอย่างมากเลยนะและก็คงจะไม่มีในทวีปของเราด้วยซึ่งพระเอกเขาก็ได้บอกไปนะครับผมว่าถ้าอย่างนั้นหลานเจ้าเนี่ยก็จะไม่มีวันหายนะและอีกอย่างข้าเนี่ยก็ได้รู้มาว่ามียามังกรอยู่ที่เมืองของเราด้วยซึ่งพวกตัวโกงนะครับจึงได้บอกกันต่อว่านี่มันจะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะและมันอยู่ไหนงั้นหรือมันอยู่ที่สำนักดาบเจ็ดสังหารหรือว่ามันอยู่ที่หอการค้าใหญ่ล่ะซึ่งพวกตัวโกงก็ดูจะอึ้งๆนะครับและก็ดูจะไม่ค่อยเชื่อและอาจารย์ตัวโกงอีกคนนั้นเขาจึงได้บอกไปว่าพระเอกนั้นก็คือคนที่สามารถแยกแยะกลิ่นของยาวิเศษได้ถ้างั้นก็แสดงว่าพระเอกเนี่ยก็น่าจะต้องเป็นผู้วิเศษอย่างแน่นอนและพระเอกเขานะครับจึงได้บอกให้พวกตัวโกงนั้นไปตรวจสอบดูที่สมาคมจันทมินและฉากต่อมามันก็ได้มีคนนะครับแต่เดินทางมาถึงที่สำนักของพระเอกและแม่นางซือหลัว นางจึงได้ถามไปว่าเป็นยังไงบ้างพวกเจ้าหาเขาเจอบ้างหรือเปล่าล่ะซึ่งคนพวกนี้พวกเขาจึงได้บอกนะครับว่าพวกเราได้ทำการค้นหาจนทั่วทุกหนแห่งแล้วนะแต่ก็ดันไม่เจอเบาะแสอะไรบ้างเลยและเมืองแห่งนี้เนี่ยมันก็เล็กมากเลยนะและมันก็น่าจะต้องมีร่องรอยเบาะแสบ้างสิซึ่งทุกคนเนี่ยนะครับผมก็กำลังตามหาตัวของพระเอกอยู่และก็ไม่รู้เลยว่าตอนนี้พระเอกนั้นก็ได้ปลอมตัวอยู่ที่เมืองของตัวโกงซึ่งแม่นางซือหลัวนะครับก็ดูจะเป็นห่วงพระเอกเป็นอย่างมากและฉากต่อมาพระเอกนะครับผมก็ออกอุบายอีกว่าถ้าเจ้าอยากจะได้ยามังกรแล้วก็เจ้าก็จะต้องเดินทางไปยังที่แห่งนั้นด้วยตัวของเจ้าเองและข้าเนี่ยก็จะขอเข้าไปที่หอสมุนไพรก่อนซึ่งอาจารย์ตัวโกงพวกเขานะครับจึงได้บอกต่อว่าผู้คนที่สามารถมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปยังที่แห่งนั้นได้มันนั้นก็มีแค่สองคนเท่านั้นแต่พวกเขาทั้งสองก็มีหน้าที่ต้องเดินทางเพื่อไปเอายามังกรเพราะฉะนั้นเขาก็จะขอฝากกุญแจห้องสมุนไพร เอาไว้ให้กับพระเอกซึ่งพระเอกเนี่ยก็ทำเป็นว่าไม่อยากได้นะครับแต่ก็ได้บอกไปว่าข้าก็จะทำการรับมันไว้ก็แล้วกันและเจ้าก็รีบๆไปเอายามังกรมาให้กับข้าได้แล้วซึ่งพระเอกนั้นก็ได้ทำการยิ้มแบบโคตรเจ้าเล่ห์นะครับผมพร้อมบอกไปอีกว่าราชวงศ์เซียวพวกแกได้ทำการหาเรื่องผิดคนแล้วละและยาที่พวกเจ้าได้ทำการเก็บรวบรวมมาเป็นเวลานับ หนึ่งพัน ปีเนี่ยข้าก็จะขอรับมันเอาไว้แต่เพียงผู้เดียวและพระเอกนะครับก็ทำการโกยไปจนหมดตู้นั่นเองและพระเอกนั้นก็ดูจะสะใจเป็นอย่างมากนะครับผมเพราะพวกตัวโกงมันก็ได้ทำการจับปูพระเอกกับอาของเขาไปขังคุกนะครับทั้งๆที่สองคนนั้นก็ไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนั่นเองและฉากต่อมาพระเอกนะครับก็ได้แวะเข้ามาเอาดาบวิเศษกับพวกอาวุธไปจนหมดเกลี้ยงและก่อนกลับพระเอกนั้นก็ได้แวะไปหาเสี่ยวลัวเฉิงอีกรอบหนึ่งนั่นเองพร้อมกับได้ตบหน้ามันไปอีกหนึ่งทีแล้วก็บอกไปว่านี่หลานรักในที่สุดพวกเราก็จะได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันสักทีนะและข้ามีเรื่องที่ต้องการจะบอกกับเจ้าสักหน่อยแต่ถ้าว่ามันเนี่ยก็พูดยากหน่อยนะนะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะพูดมันได้หรือเปล่าซึ่งทันใดนั้นพระเอกนะครับผมก็ทำการแปลงร่างเป็นร่างที่แท้จริงซึ่งก็เล่นทำเอาตัวโกงนะครับผมมันก็ถึงกับอึ้งกิมกี่และฉากต่อมาพวกตัวโกงนั้นก็ได้ออกเดินทางมาตามที่พระเอกได้ทำการสั่งเอาไว้พร้อมกับได้บอกกับเจ้าของร้านไปว่าเฮ้ยนี่แกนะส่งยามังกรมาซะเพราะพวกเรารู้นะว่าแกได้ทำการซ่อนมันเอาไว้ที่หลังร้านใช่หรือเปล่าซึ่งพ่อค้าเขาเนี่ยนะครับก็ถึงกับงงเป็นอย่างมากและก็ได้บอกไปว่ายามังกรอะไรกันอย่างนั้นหรือข้าไม่เห็นจะเข้าใจเลยซึ่งทันใดนั้นพวกอาจารย์ตัวโกงนั้นก็ได้นำตราที่พระเอกได้ทำการมอบให้มายื่นให้พ่อค้าซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้บอกกับพ่อค้าไว้นะครับว่าถ้าหากมีคนได้เอาตรานี้มาให้ก็จงนำสิ่งของสิ่งนี้มอบกลับไปนะซึ่งพวกตัวโกงนั้นมันก็ได้คิดว่าพวกมันเนี่ยนะครับก็ได้ยามังกรกลับมาแล้วจริงๆแต่ถ้าว่าเมื่อพวกมันนั้นก็ได้กลับมาถึงนะครับพวกมันเนี่ยก็พบว่าเซียวลัวเฉิงก็ได้รับบาดเจ็บหนักยิ่งกว่าเดิมและยาที่พวกมันคิดว่าเป็นยามังกรแท้จริงแล้วนะครับมันนั้นก็เป็นเพียงเมล็ดถั่วเฉยๆและพวกมันก็ยังได้พบอีกนะครับว่าของวิเศษทั้งหมดมันนั้นก็ได้หายไปแล้วซึ่งพระเอกนั้นก็ได้เขียนโน้ตทิ้งเอาไว้นะครับว่าข้าขอบใจเจ้ามากเลยนะสำหรับการต้อนรับที่แสนจะอบอุ่นจากหยุนเฉอซึ่งตัวโกงนะครับผมมันก็โกรธพระเอกเป็นอย่างมากนั่นเองซึ่งพระเอกนั้นก็ได้กลับมา อย่างสบายใจนะครับพร้อมกับสมบัติที่ได้นำไปเก็บไว้กับอาจารย์ของเขาและทันใดนั้นพระเอกนะครับก็ได้เดินสวนกับปรมาจารย์ตัวโกงที่เพิ่งจะกลับมาและทันใดนั้นเองมันก็ได้มีข้อความได้ถูกส่งมาหาปรมาจารย์ทุกคนว่าพระเอกนั้นก็เป็นนักต้มตุ๋นซึ่งพระเอกนะครับก็เลยได้เข้าซัดกับปรมาจารย์ตัวโกงและพระเอกเขาก็ได้ใช้ระเบิดที่เพิ่งจะขโมยมาซัดใส่ตัวโกงไปนั่นเองนะครับและก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยใน อี พี นี้ก็หวังว่าคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับจะได้รับความสนุกกลับไปไม่มากก็น้อยนะครับผมและผมก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับที่รับชมคลิปจนจบและสำหรับวิดีโอนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม